สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MillerVox นะครับ เป็นคลิปแรกคลิปใหม่ของช่องนี้เลยนะครับ ทางช่องนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง ที่มันแปลกๆที่เกิดขึ้นรอบโลกครับบนโลกนี้มันมีความแปลกเยอะมาก เพราะว่า มีหลายเชื้อชาติ มีหลายแนวคิดเหลือเกิน มีหลายศาสนา เพราะฉะนั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้ วันนี้เรามาย้อนกันไปในปี 1995 ครับนายใครยังไม่เกิดบ้าง ในปีนั้นนะครับที่เมืองพิตสเบิร์กนะครับสหรัฐอเมริกา มีชายคนหนึ่งชื่อว่าแม็กอาเธอร์วิลเลอร์นะครับมีแผนที่จะปล้นธนาคารนะครับ ถามว่า แปลกอะไร มันก็เป็นแค่คดีปล้นธรรมดาหรือเปล่า ใช่ มันก็เป็นคดีปล้นธรรมดานั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าความแปลกของมันคือ ผู้ชายคนนี้พร้อมกับเพื่อนของเขานะครับ เพื่อนของเขาที่ชื่อว่าคลิฟตันจอห์นสันนะครับ เป็นสองคนที่ร่วมกันปล้นธนาคาร มีแนวคิดที่ แปลกพอสมควร แปลกยังไง แปลกตรงที่ การปล้นครั้งนี้เขาวางแผนกันมาอย่างดี เพราะเขาไปศึกษาว่าไอ้พวกหมึกล่องหนที่มันอยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์ต่างๆเนี่ยครับ มันมีสารสกัดจาก มะนาว เขาก็เอาน้ำมะนาวมาทาหน้า วัตถุประสงค์เขาก็คือ ไม่อยากให้กล้องวงจรปิดมันจับ ภาพของเขาได้ และในปี 1995 หนึ่งคือความ ละเอียดของกล้องมันยังไม่ชัดเท่าในปัจจุบัน 2 คือ 2 คนเนี้ครับ พอเขาลองเสร็จปุ๊บเขาก็ได้มีการเทสก่อนด้วยนะ มีการทำการบ้านมาอย่างดีโดยการเอากล้องโพลารอยด์ซึ่ง แต่คนคงเคยเห็นว่ากล้องโพลารอยด์เวลาเอามา ถ่ายรูปภาพมันก็ไม่ชัดบ้างยังไงบ้าง และมี error ต่างๆเยอะแยะมากมายด้วยความเป็นฟิล์ม ทีนี้พอเขาถ่ายปุ๊บ หน้าไม่ชัดจริงด้วยเขาสองคนนี้ก็มั่นใจครับว่าถ้าพาไป ถ้าปล้นเสร็จแล้ว ยังไงก็คงโดนไม่โดนจับแน่นอน เพราะยังไงภาพมันก็เบลอ แทบจะมองไม่เห็นแน่นอน เพราะฉะนั้นสองคนนี้ก็เริ่มทำการปล้นในวันที่ 6 มกราคม ปี 1995 ครับ แต่แล้ว เพื่อนของเขาครับ เพื่อนของไอ้วิลเลอร์เนี่ยนะครับ มันก็โดนจับโดยไอ้นอนคลิปตันมันโดนจับก่อนปุ๊บ จากนั้นแม็กอาเธอร์ก็โดนจับตามภายในเดือนเมษายนครับ ทีนี้ตอนตำรวจจับอะครับไอ้แม็กอาเธอร์มันก็ถามตำรวจว่าคุณตำรวจครับ คุณตำรวจเห็นผมได้ยังไง ผมทานน้ำมะนาวแล้ว เอ้าไอ้บ้า ใครจะไม่เห็นวะ ถึงแม้ว่าหมึกล่องหนมันจะทำมาจากสารสกัดจากน้ำมะนาว แต่น้ำมะนาวมันไม่ได้ทำให้ใครล่องหนเลยโว้ย นะครับ ก็เป็นเรื่องตลกๆ แต่ว่าเรามองเห็นว่ามันเรื่องตลกใช่ไหมครับ แต่ว่ามีสองคนบนโลกนี้ครับที่มองว่าไม่ใช่เรื่องตลกครับ คนที่มอง เห็นเรื่องนี้ว่ามัน เป็นสาระสำคัญหน่อยๆในเชิงสังคมวิทยาก็คือ คุณเดวิดดันนิงกับจัสตินคูเกอร์ครับสองคนนี้ ไปวิเคราะห์ จิตวิทยาเชิงสังคมมานะครับเขาก็เลย ทำไปทำมาเขาได้ทฤษฎีหนึ่งมาชื่อ ของทฤษฎีนี้คือการเอาชื่อสองคนนี้มารวมกันก็คือ ทฤษฎี Dunning Kruger Effect นะครับซึ่งอธิบายว่าผู้ที่มีความรู้หรือมีทักษะจำกัด มักจะประเมินความสามารถของตัวเอง สูงเกินจริงเพราะความที่พวกเขาไม่รู้ว่า เขาไม่รู้เพียงพอที่จะรู้ว่าตัวเองไม่รู้ ในทางกลับกันไอ้คนที่มีความรู้เยอะๆ กลับคิดว่าตัวเองยังรู้ไม่เยอะพอ เพราะเขารู้ว่าตัวเองรู้น้อยแค่ไหนในจักรวาลที่มันใหญ่ขนาดนั้น ในเรื่องนั้นๆนะครับ เนี่ยครับก็เหมือนกับคนโง่มักจะอวดฉลาด คนฉลาดมักจะไม่คิดว่าตัวเองฉลาดพอนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นข้อคิดเตือนใจนะครับว่าคนในสมัยนี้ ก่อนจะพูดอะไรก็อาจต้องคิดเยอะๆไม่งั้นจะโชว์โง่ได้ครับ <laughs> โอเคนะครับ บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นกับผมกับใครก็ได้บนโลกนี้เพราะฉะนั้นเตือนตัวเองว่ามีสติไว้ก่อนอย่าพูดอะไรที่ไม่มั่นใจนะครับเพราะฉะนั้น ก็เรื่องนี้ก็จบไปนะครับนะมีความรู้เฉย ครับก็ช่องเราก็จะประมาณนี้ครับมีอะไรที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ